สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ วันนี้พาพี่น้องมาดู รถตักล้อยางขนาดใหญ่นะครับ ซึ่ง มาโชว์ที่ไบเทคบางนานะครับไบเทคบางนา นี่เป็นค่าย XCMG XCMG XC968-EV นะครับ เป็นรถตักล้อยางขนาด 19 ตัน ที่ใช้พลังงานแบตเตอรี่นะน้องนี่คือตู้ชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ตู้ชาร์จแบตเตอรี่ ตู้ชาร์จแบตเตอรี่ ซึ่ง ดูแลโดย OCR ครับนะ OCR ก็อยู่บางละมุง ชลบุรีนะพี่น้อง ก็ จัดจำหน่ายรถตัก ล้อยาง นะครับ มีเล็กใหญ่ แล้วก็ใช้พลังงานแบตเตอรี่นะครับรุ่นนี้ XCMG XC968 EV นะครับ แล้วก็มีเครนนะครับไม่ว่าจะเป็นเครน โฟล์คลิฟต์ แล้วก็ รถตัก อเนกประสงค์นะครับ มีให้พี่น้องได้เลือกใช้ ถ้าต้องการก็ 02 430 5555 ครับ54 ตัวเลย โทรไปได้ครับไปสอบถามได้นี่เป็นตู้ชาร์จนะครับตู้ชาร์จพลังงานหรือว่าชาร์จแบตเตอรี่แบตเตอรี่นี่ รุ่น 968 นะครับ แบตเตอรี่นี่8ก้อนเลย นะ8ก้อน ซึ่งรีดพลังม้าได้ถึง378 นะครับ ก็ถือว่าเยอะทีเดียว ใช้งานได้ 8-10 ชั่วโมงนะครับนี่จะ มีคนหรือว่า มีผู้คนมาดูมาชมนะครับมาดูมาชมแล้วก็ ถ่ายรูป ตัดสินใจซื้อกันนะครับ ปุงกี้ก็ขนาด 6 คิวน้องเนี่ย ใหญ่มากครับ เป็นรถที่ใช้พลังงานแบตเตอรี่ครับแบตเตอรี่ของ CATL แรงไฟฟ้านะครับนะ แรงเคลื่อนของไฟฟ้าก็618 โวลต์นะพี่น้องถือว่าเยอะเลย เนี่ย ดูขอบยางเขานะ โอ้19 ตันเนี่ย เหลือเฟือครับพี่น้องเหลือเฟือ ท่านใดที่เอาไปตักข้าวครับนะจะเป็นข้าวหรือว่าหินทราย หรือจะเป็น มันสำปะหลังนะครับ ก็เอาไปใช้งานได้ เราก็ประหยัดพี่น้องประหยัดเพราะว่าเราใช้แบตเตอรี่ครับแบตเตอรี่ จะอยู่ไม่มีเครื่องยนต์นะน้องไม่มีเครื่องยนต์สำหรับ 968 EV คันนี้ VIP แอร์เย็นฉ่ำ ทำงานได้8 ถึง 10 ชั่วโมงนะครับ ก็คือ 1 วันเนี่ยสบายๆ ชาร์จแบตก็ ประมาณสัก 2 ชั่วโมงครับ ก็เต็มแล้ว สนใจก็ OCR นะพี่น้องดูแลโดย OCR อยู่ที่ แยกกระทิงลายครับนะ อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี หรือว่าศูนย์กลางก็ 02 430 5555 ครับ นี่ ดู ใหญ่ดีแต่มาโชว์ก็อาจจะไม่ได้ตักนะไม่ได้ตักโชว์นะพี่น้องไม่ได้ตักโชว์เพราะว่า โชว์ที่ไบเทคบางนา แต่ถ้าท่านชื่นชอบก็สอบถามได้ดาวได้ผ่อนได้ครับ19 ตันโอ้ถือว่า ไม่ธรรมดาครับนะ แบตเตอรี่ก็8ก้อนใช้ของ CATL นะ นี่มี ลูกค้ามาดูมาชมนะครับนะ เดี๋ยวดูอีกมุมหนึ่ง นี่ มาดูข้างในนะน้องเนี่ยข้างใน นี่แบตเตอรี่พี่น้องเนี่ย ตัวแบตเตอรี่ครับเนี่ย โอ้ ใหญ่ครับใหญ่ สุดๆพี่น้อง ก็เหมาะแก่การใช้งาน เกี่ยวกับอุตสาหกรรมนะครับ หรือว่าอุตสาหกรรมทางการเกษตรก็ใช้ได้ ข้อดีก็คือ ไม่ต้องมีเครื่องยนต์ไหมน้อง ไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงแต่ว่าเราใช้ พลังงานไฟฟ้าแบตเตอรี่ก็จะประหยัดเหมือนปัจจุบันในรถยนต์รถ ทั่วไปใช้แบตเตอรี่กันเยอะครับนะ ก็ได้รับความนิยมเยอะ ทาง OCR จัดให้ครับนะ ดู นี่ครับสำหรับ ปุงกีของเขาหรือว่าบักเก็ตนะ <laughs> ใหญ่มาก อาจจะสูงน้องสูงโปร่ง แล้วก็ติดฟิล์มให้เรียบร้อยเลย ข้างในก็แอร์เย็นฉ่ำ เครื่องเสียงเพราะครับ ปุงกีครับนะตัวนี้แบกได้ถึงหรือว่าบรรทุกได้ถึง5 ตันนะพี่น้อง5 ตันเลย นะ ส่วนน้ำหนักที่ น้ำหนักนะครับน้ำหนักหรือว่าแรงงัดของปุงกีนี่แรงงัดของปุงกีหมายถึงว่างัดขึ้นนะน้องงัดขึ้นนี่ โอ้185 นิวตันเมตรนะครับ185 นิวตันเมตรถือว่า จัดทีเดียวครับล่ะ โอ้ดูยาง เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดูครับนะ ไปดูระบบ ตัวนี้มอเตอร์นี่มอเตอร์ถึง3มอเตอร์3ตัวมอเตอร์ใหญ่ด้วยครับนะ สุดๆพี่น้อง นะแล้วก็มีเครน เครนก็ของOCR เหมือนกันครับตัวนี้12ขนาดรุ่นเขาคือXCT 12-Y นะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิว เป็น คลิปไปครับนะ ท่านใดชื่นชอบสอบถามได้ครับค่าตัวไม่แรง สำหรับ บุ้งกีก็ใหญ่ ซึ่งปัจจุบันใน รถขุดจากแดนแผ่น รถตักนะครับพี่น้องทั้งรถตักรถขุดจากแดนแผ่นดินใหญ่นี่ เข้ามาเยอะนะครับมีให้เลือกใช้กันเยอะแยะไปหมด ชื่นชอบก็จัดไปครับนะ เดี๋ยวผมพาขึ้นไปดูแบตเตอรี่ครับนะ จริงก็รีวิวคนเยอะอาจจะ พูดเสียงดังไม่ได้พี่น้องคนเยอะ เดี๋ยวมาดู ข้างบนครับนี่ โอ้ ระบบ หล่อเย็นอะไรอยู่ตรงนี้เลยพี่น้องนี่ครับ โอ้ใหญ่มากเลย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบตเตอรี่ครับนี่ ควบคุมสายไฟในขนาดใหญ่ นะ ก็ ใหญ่ดีน้องใหญ่ดีท่านใดชื่นชอบสอบถามได้ที่ OCR ครับ XCMG 02 430 5555 ครับนะ กับรถตัก ล้อยางขนาด 19 ตัน XC 968 EV ครับนะ ใช้พลังงาน แบตเตอรี่นะครับ โอเค สอบถามได้ที่ OCR ครับนะ OCR บางละมุงชลบุรีได้ ใช้พลังงานแบตเตอรี่ครับนะ น้ำมันไฮดรอลิกหล่อเย็นนี่ ใช้อยู่190นะครับ190 ลิตร ส่วนน้ำยาหล่อเย็นใช้25 ลิตรพี่น้อง นะ การดูแลรักษาก็ถือว่า ไม่ยากเลยครับ สำหรับ รถตักล้อยางนะครับ ของ XCMG ซึ่งดูแลโดย OCR ครับนะ OCR OCR ชลบุรีครับบางละมุง หรือว่าเบอร์โทรศูนย์กลางพี่น้อง 02 430 5555 นะครับหรือว่า 45 นั่นเอง หรือว่าจะเข้าไปดูที่ YouTube หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์นะครับ Excavator and Truck มีให้ดูหลากหลาย ดาวได้ผ่อนได้ เอาไปใช้งานได้เลยพี่น้องงานเกษตรอุตสาหกรรม ตักข้าวมันสำปะหลังหินทรายได้เลย รถใหม่ก็ใช้กันยาวพี่น้องนะเรามีตู้นะ ตู้ชาร์จนะครับตู้ชาร์จแบตเตอรี่ก็มีให้เดี๋ยวพาไปดูนะ พาไปดูตู้ใหญ่มากเลย ใช้ไฟ3เฟสครับ นี่เป็นตู้ชาร์จนะครับ ตู้ชาร์จที่เรา ซื้อรถตักไปครับก็จะ รถตักล้อยางก็จะมีตู้ชาร์จไฟ3เฟสใช้ได้ครับ นี่ใช้ชาร์จ รถยนต์ได้ไหมน่าจะได้นะน่าจะปรับได้พี่น้อง สนใจเข้าไปดูได้ครับ YouTube หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck 0982723752 หรือว่าจะ สอบถามกับ OCR ครับ 02 430 5555 นะครับ ตอนนี้เอารถมาโชว์ที่ ไบเทคบางนา ฝากกดติดตามนะครับสวัสดีครับ
对。